สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับหนึ่งในข่าวใหญ่มากๆก็คือกรณีที่ GULF นะครับซึ่งเป็นเจ้าใหญ่นะครับในวงการพลังงานเดินหน้าในการควบรวมกิจการนะครับของ INTUCH ก้าวไปสู่อุตสาหกรรม Tech ด้วย สิ่งนี้จะนำไปสู่อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้พูดคุยกันในช่วงของ Business Insight ครับ แขกรับเชิญของเราที่จะคุยกันในประเด็นนี้ครับเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินของบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า GULF คุณยุพาพินวังวิวัฒน์คุณยุพาพินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิทย์คุณเฟิร์น
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามเกี่ยวกับเรื่องของดีลการควบรวมที่เกิดขึ้นนะคะ synergy ที่เราคาดหวังนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ ทั้งในด้านของฐานะการเงินแล้วก็ศักยภาพธุรกิจของ GULF เองนะคะ คุณยุพพินมองว่ามีมิติไหนบ้างที่เราจะต่อยอดได้บ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอเรียนว่าการควบรวมในครั้งนี้นะคะมันเป็นการลดความซ้ำซ้อนในโครงสร้างการถือหุ้นนะคะเนื่องจาก GULF เราเป็น holding company ที่มีการลงทุนในธุรกิจพลังงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในธุรกิจ infrastructure แล้วก็มีการลงทุนในธุรกิจ telecom ผ่านทาง INTUCH ด้วยในขณะที่ INTUCH เขาเองก็เป็น holding company เหมือนกันที่มีเพียงการลงทุนใน Advance นะคะก็ก็เลยกลายเป็น holding ซ้อน holding การ amalgamation ในครั้งนี้ก็จะทำให้ลดความซ้ำซ้อนในการบริหารนะคะทำให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นมี flexibility มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะกำหนด strategic direction ในธุรกิจดิจิทัลได้ชัดเจนขึ้นนะคะคือดีลนี้เป็นลักษณะของ A บวก B เท่ากับ C นะคะซึ่งภายหลังการควบรวมเสร็จก็จะได้เป็นบริษัทใหม่คือ Newco นะคะคือตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อก็เลยเรียก Newco ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
และในที่สุด GULF กับ INTUCH ก็จะหายไปนะคะจริงๆดีลนี้ได้มีการศึกษามาเป็นเกือบปีแล้วนะคะก็โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็รวมถึงผู้ถือหุ้นอีกฝ่ายก็คือ
อืม
Singtel ด้วยที่ให้การสนับสนุนดีลนี้มาตลอดเป็นอย่างดีนะคะสำหรับเอ่อ synergy ที่จะเกิดขึ้นในด้านของฐานะทางการเงินนะคะก็ต้องขอบอกว่าบริษัทใหม่หรือ Newco นี้ก็จะมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะโดยจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมี cash flow ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีตัว leverage ratio ที่ต่ำลงด้วยโดยอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนนะคะหรือ ดี อี ratio ก็จะลดลงหลังจากการควบรวมจาก หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเป็น ศูนย์จุดเก้า เท่านะคะคือเนื่องจาก INTUCH เขาเป็น debt free company คือไม่มีหนี้นะคะในขณะที่การรวมส่วนของผู้ถือหุ้นของทั้งสองบริษัทก็จะทำให้ฐาน equity base ใหญ่ขึ้นมากนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้บริษัทใหม่แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มี room ในการ leverage มากขึ้นด้วยในการขยายธุรกิจหรือต่อยอดธุรกิจทั้งในด้านของธุรกิจพลังงานแล้วก็ธุรกิจดิจิทัลในอนาคตด้วยนะคะซึ่งเราก็มองว่า credit rating ของ Newco นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นเนื่องจากฐานะทางการเงินที่แกร่งขึ้นแล้วก็ส่งผลให้ต้นทุนเงินกู้มีโอกาสที่จะลดลงได้ในอนาคตด้วยค่ะ
ครับ
อืม
คือคือการควบรวมแบบนี้เป็นลักษณะของ vertical integration นะคะ
อืม
ในการทำแบบนี้จะเพิ่มศักยภาพในการ ขยายธุรกิจของกลุ่ม GULF ต่อไปทำให้เกิด synergy ระหว่างธุรกิจพลังงานแล้วก็ธุรกิจดิจิทัลโดยเฉพาะในพวกธุรกิจพวก Data Center หรือพวก Cloud Service ต่างๆนะคะเนื่องจาก GULF เราก็มีพลังงานสะอาดที่จะเสริมธุรกิจดิจิทัลแล้วก็ Data Center ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณยุพาพินครับทีนี้เนี่ย New Co นี้แน่นอนจะต้องมี positioning
อืม
มีนโยบายที่ชัดเจนและทิศทางในการขยายธุรกิจที่ชัดเจนทิศทางและ positioning ของเราเป็นอย่างไรครับ
Newco เนี่ยค่ะก็ยังจะคงเน้นการเติบโตในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานนะคะพวกธุรกิจพลังงานโครงสร้างพื้นฐานของประเทศพวกโลจิสติกต่างๆแล้วก็ digital infrastructure นะคะสำหรับในส่วนของธุรกิจพลังงานเราก็จะไปเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดพวก renewable energy ไม่ว่าจะเป็นพวก solar farm solar battery โรงไฟฟ้าเขื่อนโรงไฟฟ้าพลังงานลมโดยตั้งเป้าหมายที่จะมุ่งเข้าสู่ net zero emission ภายในปี สองพันห้าสิบ นะคะและเราก็มีแผนที่จะเพิ่มตัว portfolio ของพลังงานหมุนเวียนให้ได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบห้า นะคะ อันนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายของประเทศตามแผน พี ดี พี นะคะฉบับใหม่ที่ออกมาประเทศไทยเราจะเน้นสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนให้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศนะคะภายในปี สองพันสามสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งการที่เรามีพลังงานสะอาดเยอะๆ ก็จะช่วยดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นพวกธุรกิจ Data Center ที่พวก Hyperscaler ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google หรือ Amazon เขาต่างต้องการพลังงานสะอาดในการ operate Data Center ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราจะเน้นพลังงานหมุนเวียนเป็นหลักในส่วนของธุรกิจพลังงานนะคะสำหรับในส่วนของธุรกิจดิจิทัลก็คงจะเน้นการเติบโตในธุรกิจ Data Center นะคะ พวก Cloud พวก Crypto Exchange ธุรกิจดาวเทียม แล้วก็การลงทุนใน Advance นะคะ แต่สำหรับในส่วนของ Advance จริงๆทางทาง Management ของ Advance เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ เราก็คงไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงนโยบายการบริหารอะไรนะคะ เพียงแค่ Newco ก็จะรับรู้กำไรที่เพิ่มขึ้นจากสัดส่วนการถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นใน Advance เท่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
คือต้องต้องขอบอกว่าจริงๆแล้วปัจจุบัน GULF จริงๆแล้วก็มี Foundation ที่แข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านของธุรกิจพลังงานนะคะ ธุรกิจ Infrastructure ที่เรามี แอล เอ็น จี Terminal มี Motorway มีธุรกิจท่าเรือแหลมฉบังนะคะแล้วเราก็มีธุรกิจที่เป็น
อืม
Digital Infrastructure ก็ซึ่งล้วนแล้วเป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะคะ หลังจากนี้ก็คงจะต่อยอดโดยการนำพวกเทคโนโลยี พวกดิจิทัลมาผลักดันธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน แล้วก็ มี synergy กับ core business ของเราต่อไปอะค่ะ
ค่ะทีนี้ทางคุณยุพาพินเองพอฉายภาพกลยุทธ์ให้เราฟังได้ไหมคะหลังจากที่เราเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำเนาะทั้งในส่วนของพลังงานด้วยส่วนของตัว Digital Infrastructure ด้วยและเข้าใจว่ามีส่วน Virtual Bank ด้วยที่เดี๋ยวเราก็จะไปร่วมของกับ เค ที บี พอเราเป็นผู้นำในหลายมิติในโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้นะคะโอกาสที่เราจะต่อยอดกลยุทธ์ต่างๆหรือแม้แต่ความท้าทายที่เรามองเห็นในการทำธุรกิจในประเทศไทยวันนี้มีอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วในส่วนของพลังงานเราก็ทำทำอยู่แล้วนะคะ อย่างที่เรียนไปไม่ว่าจะเป็นพวกธุรกิจพลังงานสะอาดนะคะ หรือพวกโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะคะ หลังจากที่เราควบรวมก็คือเราก็จะมีกลยุทธ์ในการขยายต่อเรื่องของธุรกิจดิจิทัลแล้วก็พวกเทคโนโลยีต่างๆ อย่างที่ทราบเรามองว่าธุรกิจ Data Center พวกธุรกิจ Cloud เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่ามีมีการเติบโตอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนะคะ จากพวกพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เขาหันมาใช้พวกโซเชียลมีเดียมากขึ้น อย่างพวก Facebook Google TikTok Shopee Lazada นะคะ หรือพวกองค์กรธุรกิจที่กำลังขับเคลื่อนเข้าสู่ Digital Transformation นะคะ ก็ทำให้ความต้องการใช้พวก Data เพิ่มขึ้นมาก อย่างพวก Big Data Data Analytics พวก
อืม
เอ ไอ พวก ไอ โอ ที โดยเฉพาะพวก Key Sector อย่างพวก Financial Service อย่างเงี้ยค่ะหรือพวก
ค่ะ
E-commerce Healthcare Utility พวกนี้จำเป็นต้องใช้ Data แล้วก็ต้องใช้ Cloud ในการประมวลผลข้อมูลนะคะ อย่างยกตัวอย่างพวก Chatbot Application ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Chat จี พี ที เอ่อ Google Gemini Claude ทรี
อืม
พวก Large Language Model พิมเชื่อว่าคุณวิทย์คุณเฟิร์นก็ต้องใช้หนึ่งในแอปพลิเคชันเหล่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือตอนนี้เกือบทุกองค์กรเขาเริ่มใช้กันแล้วนะคะ
อือฮึ
คือซึ่งจำเป็นต้องใช้ Cloud ในการประมวลผลนะคะ แล้วก็ต้องมาจัดเก็บที่ Data Center นะคะ คือปัจจุบัน GULF เราก็มีธุรกิจนี้โดยร่วมกับทาง Singtel แล้วก็ Advance นะกำลังพัฒนา Data Center อยู่นะคะ ประมาณ ห้าสิบ เมกะวัตต์ ก็จะแบ่งเป็น สอง เฟส คือ ยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้า เมกะวัตต์นะคะ โดยเฟสที่ หนึ่ง ก็จะเริ่มเปิดดำเนินการได้ประมาณมีนาปีหน้านะคะ กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นพวก Hyperscaler พวก Enterprise นะคะ โดย Data Center ของเราออกแบบมาเพื่อเพื่อรองรับการใช้ จี พี ยู ด้วยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ ซี พี ยู อย่างเดียวนะคะ เพราะพวก workload ของพวก เอ ไอ เขาต้องใช้ จี พี ยู คือต้องใช้ High Computing Power ใช้พลังงานมหาศาลในการประมวลผลข้อมูล แล้วก็ใช้ระบบ Liquid Cooling ด้วยในการระบายความร้อน ซึ่ง Data Center ของเราก็พร้อมรองรับในส่วนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็น synergy ที่ที่จะเกิดขึ้นเนื่องจาก GULF เราอย่างที่เรียนไป เรามีพลังงานสะอาดนะคะ ในการที่จะ supply ให้กับ Data Center นะคะ และยิ่งไปยิ่งไปกว่านี้ในอนาคตนะคะ ถ้าประเทศไทยเรามีพวก Data Sovereignty Law เกิดขึ้น ก็คือพวกข้อมูลพวก Sensitive Data พวก confidential data จำเป็นต้องเก็บในประเทศนะคะ ก็ยิ่งทำให้ demand ของ Data Center เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ คือจริงๆแล้วส่วนตัวจริงๆก็มองว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพในการเติบโตของ Data Center มากนะคะ เนื่องจากประเทศไทยเรามีที่ดิน เรามีพลังงานสะอาดนะคะ ซึ่งปัจจุบันสิงคโปร์ก็จะมีข้อจำกัดในสองส่วนนี้ใช่ไหมคะคือนอกจากนี้เราก็ยังมี
ครับ
connectivity ที่ดีด้วยใกล้กับ submarine cable ก็ทำให้การส่งผ่านข้อมูลเนี่ยจะทำได้รวดเร็วไม่สะดุด
ครับ
ความหน่วงว่า low latency นะคะนอกนอกจากนี้เรามองว่ารัฐบาลเขาก็มีมาตรการนะคะส่งเสริมด้านภาษีด้วยนะคะ โดยผู้ประกอบการอย่าง Data Center เราก็จะได้รับการยกเว้นภาษี corporate income tax เป็นระยะเวลา แปด ปีนะคะ แล้วก็ลดอีกครึ่งหนึ่งอีก ห้า ปีด้วยหลังจากหมด แปด ปีแรกนะคะ ตรงนี้เราก็เลยมองโอกาสในการเติบโตของธุรกิจ Data Center และ Cloud ในประเทศไทยนะคะ
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้แตะเรื่องเรื่อง Data ขอแตะเรื่อง Cloud นิดนึงนะคะ ก็คือเรามี
อืม
Data แล้วนะคะ การต่อยอดไปธุรกิจ Cloud ก็ถือเป็นสิ่งที่มี synergy นะคะ โดย GULF เราก็ได้partner กับทาง Google นะคะ เพื่อดำเนินธุรกิจ Cloud Service นะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็น Sovereign Cloud เป็นแบบ Air Gap นะคะ ก็สำหรับพวกองค์กรที่ต้องการจัดเก็บข้อมูล แล้วก็ประมวลผลข้อมูลที่ มีความสำคัญข้อมูลความลับนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวกบริการทางการแพทย์
อืม
พวก Public Utility ต่างๆ เพราะตรงนี้เขาจะไม่ connect กับ Public Internet นะคะ เ
อืม
อ๋อ
พราะฉะนั้น มีความปลอดภัยสูงมันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกมาใช้บริการมาเก็บที่ Data Center ของกลุ่ม GULF ก็ได้
อืม
หรือเขาจะไว้ในพื้นที่ของผู้ใช้งานเองที่เขาเรียก On-Prem ก็ได้นะคะ คือนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมองต่อยอดความร่วมมือกันในเรื่องของพวก Public Cloud พวก เอ ไอ พวก Cyber Security นะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับครบถ้วนเนอะนะวันนี้ขอบคุณคุณยุพาพินนะครับคุยกับเราตอนเช้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุพาพินวังวิวัฒน์นะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารแล้วก็ ซี เอฟ โอ นะคะของบริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชนนะคะดังนั้นสิ่งที่ GULF ตั้งใจนะคะในการควบรวมกับ INTUCH แล้วก็ Singtel ครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อลดความซ้ำซ้อนในการ holding ซ้อน holding อีกทีนะคะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้ศึกษามาเกือบปีแล้วนะคะ Synergy ที่เกิดขึ้นก็แน่นอนละค่ะว่าฐานะการเงินนะคะที่ทางด้านของคุณยุพาพินเล่าให้ฟังแล้วว่าจะมีมิติไหนบ้างรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่า GULF เองเขาก็อยู่ในหมวดนะคะของผู้ที่ดูด้านทั้งพลังงานทั้งตัว Infrastructure นะคะทั้งตัว
อืม
Digital Infrastructure นะคะแล้วก็เป็น Cloud รวมถึงตัว Data Center ในอนาคตนะคะทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมกลยุทธ์ธุรกิจที่เกิดขึ้นหลังจากการ Synergy ในครั้งนี้ค่ะ
นะครับเพราะยิ่งวัน Data สำคัญนะครับแต่จะสำคัญขนาดไหน Data เอ ไอ เก่งขนาดไหนไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าก็จบฮะ
อืม
<laughs> แล้วถ้าไฟฟ้าไม่สะอาดก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ